โอ้โห พี่ใจแอนคะ เป็นไงคะ ตอนนี้เราอยู่กันภายในรถอะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็น Ford Everest นะครับ ซึ่งเป็น PPV ที่ต้องบอกว่ามีสมรรถนะค่อนข้างดี สิ่งอำนวยความสะดวกเพียบ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของเรื่องคือตัวเนี้ยตัวใหม่ล่าสุดภายในเนี่ยที่เห็นแบบเป็นสีหนังแซลมอน แล้วก็เป็นเนี่ยครับเป็นโทนดำมีหนังตะเข็บสีเนี่ย
ค่ะ
โดยรวมเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นสีคอนยักคือ
ค่ะ
มันแบบภายในคอนยักแบบเนี้ยเป็นรุ่นพิเศษเฉพาะของเอเวอเรสต์เลยทีเดียวนะครับเนี่ยดูจากพวงมาลัยเห็นไหม
เป็นหนังสีดำ
นะครับเป็นหนังแล้วก็มีแบบว่าเป็นทั้งเงาทั้งด้านนะครับหัวเกียร์นะครับเป็นเครื่อง
อืมค่ะ
bi-turbo คือเทอร์โบคู่นะครับแล้วก็เกียร์10 speed นะครับเนี่ยอันนี้คือเป็นรถที่ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่ามันมีสมรรถนะค่อนข้างดีมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตอบสนองการขับขี่หรือว่าจะเป็นเรื่องของการควบคุมพวงมาลัย
ค่ะ
แล้วก็เป็นรถ7ที่นั่งแบบที่ว่า คือกว้างขวางจริงๆคือจะสังเกตดูว่าที่นั่งที่6ที่7นะครับมันนั่งได้สบายคือปกติแล้วรถ PPV เนี่ยที่นั่งอันดับที่6ที่7เนี่ยอาจจะดูแคบไปสักหน่อยบางคนก็บอกเป็นบางทีเป็น dog seat เป็นอะไรแต่อันนี้ไม่ใช่คือผู้ใหญ่นั่งได้หมดเลยทั้ง7ที่นั่งนะครับมันก็เลยทำให้เจ้าตัวนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ย
ค่ะ
ชอบหลายๆคนมองหาแล้วยิ่งที่เป็นตัวพิเศษตัวนี้ด้วยเนี่ยมันเป็น คอนยัตเขาเรียกว่า Cognac interior นะครับก็เนี่ยมีซันรูฟด้วย
ค่ะ สลูปก็กว้างด้วยสองช่องเลย
ใช่ เป็น panoramic sunroof นะครับก็อันเนี้ยแต่ว่า
ค่ะ ขับไป
มีอีกอันหนึ่งที่อยากให้ดูเนี่ยเดี๋ยวลงไปดูกันมันเป็นปิกอัพ4 ประตูแต่เป็นปิกอัพ4ประตูที่ต้องถือว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แพง
อืมค่ะ
มากๆนะครับแพงมากๆเพราะว่ามันคือเจ้า Raptor X นะครับ
นี่คันนี้อ่ะเดี๋ยวตามไปดูเลยค่ะ
นะ ครับ
อีกหนึ่งคันนะคะน่าสนใจมากๆเลย นี่อู้ คันนี้ก็สวยค่ะ อ่ะ ปิดเบาๆปึ๊กแน่ คันนี้ค่ะนะสีก็สวยรุ่นใหม่ค่ะคันนี้
ครับ ก็เจ้า Raptor X ตัวนี้นะครับก็เพิ่งออกมาได้ไม่นานนะครับแล้วก็เป็นตัวพิเศษคือเรียกง่ายว่าเป็นตัวท็อปของท็อป
ค่ะ
คือ Raptor เนี่ยคือเป็นท็อปของรถ ปิกอัพของ Ford อยู่แล้วตอนนี้นะครับแล้ว Raptor X ก็คือท็อปขึ้นไปอีกนะครับ
ค่ะ
แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งสีนี้เห็นไหม
ค่ะ
สีเทาเนี่ย ตอนนี้กำลังนิยมจะเป็นเทาม่วงเทาฟ้าเทาอมเขียวเทาอะไรคือตอนนี้
ใช่ มาทุกค่ายเลยนะคะ
ใช่ตอนนี้สีเทาแบบนี้จะเห็นแบบว่าทุกค่ายเนี่ยอันนี้คือเป็นสีที่แบบว่าเป็นสีพิเศษด้วย
ค่ะ สีมาแรงปีนี้นะคะ
ใช่ นะครับ เราก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยแคมเปญของ Ford เขาเนี่ยคือดาว 25% ดอกเบี้ยไม่ถึง
ค่ะ
1% 0.99 ใช่ผ่อนได้ถึง
โอ้โห ถูกมาก
48 เดือนนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะเลือกดูได้เลยแล้วก็ คือดอกเบี้ย เงินดาวน์ของแถม
เพียบ
อะไรทุกอย่างแบบมาเพียบหมดนะครับก็
ฉะนั้นใครบอกว่านะอยากได้ดอกเบี้ยถูกๆนะเงินดาวน์ไม่ต้องเยอะมาที่นี่ได้เลยอยากเป็นเจ้าของไม่ว่าจะเป็นกระบะแบบนี้เท่ๆแบบนี้มาได้เลยค่ะ
ครับ ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะต้องบอกว่า Mustang นะครับ
ค่ะ
Mustang ตัว 5.0 เนี่ยนะครับ คือบางคนอาจจะมองว่า 2.3 ลิตรก็พอแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครได้ลอง
ค่ะ
Mustang ตัว 5.0 นะผมบอกได้เลย ติดใจ
มีโชว์ในงานนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวต้องไปดูกันนะคะมีค่ะ
ใช่
Mustang ค่ะ